กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบผมเจมส์ RR นะครับฉายาเจมส์R1ปลอมนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากไปเล่นโค้งมาที่อ่างเก็บน้ำการเล่นโค้งเนี่ยบอกเลยครับว่าเหนื่อยมากๆเหนื่อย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 สุดๆเลยครับ
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอยู่ทางถนนวะ โอ้วัว โอ้โหใครมาล่ามวัวตรงนี้วะ ถือว่าวิ่งออกมาหาถนนรถชนว่าเป็น ไอ้นี่กันอีก สวัสดีครับพี่ PCBR เอ้ย R3 ผมไปก่อนแล้วพี่ฝนจะตกแล้ว
Okay.
ครับไปไหนครับพี่
ผมไปซื้อของครับ
อ๋อ
ของเนี่ย
<laughs>
แล้วพี่ไปไหนอะ
ผมไปเล่นโค้งที่อ่างเก็บน้ำมา
อ๋อขับรถเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
นัดกันไปเล่นโค้งมา
อ๋อ
โคตรเหนื่อยเลยครับ
ถ้าว่างเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
<laughs> ครับผม
ผมอยู่พี่อยู่ตรง ปกติพี่อยู่ตรงไหนครับ
ผมอยู่บ่อวินครับ
อ๋อ
ผมอยู่ในนิคมอ่ะ
อ๋อครับ
พี่อยู่ตรงไหนครับ
ผมอยู่ซอย9อ่ะตรงคมแก้วอ่ะครับ
อ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ add เฟซผมมาก็ได้เจมมินิไบค์
ชื่ออะไรนะ
เจมมินิไบค์
เจมมินิไบค์ใช่ไหมครับ
ครับผมภาษาไทยนะ ครับ โอ้โหลื่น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  โอ้สไลด์เลยเมื่อกี้เนี่ยอะไรวะ ยางน่าจะร้อนแล้วนะ ขอถนนมันเย็น